นะครับในการบินแต่ละครั้งนะฮะเพราะว่าตัวรีโมทของเราเนี่ยนะครับสามารถควบคุมตัวโดรนเนี่ยนะครับระยะไกลสูงสุดในที่ถึง
2 กิโลเมตร
ละอองน้ำได้จากที่รีโมทไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดเหมือนรุ่นนี้นะครับ
อ่า
ปรับได้เลยที่รีโมทปรับได้ถึง5ระดับครับจะมีหยาบหยาบมากละเอียดละเอียดมากอะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่า
สามารถเลือกได้เลยแล้วก็เขาก็จะปรับของเขาเองนะครับอันนี้คือข้อดีที่ลูกค้าชอบ
อืมครับ อันนี้คือข้อดีดูหัวฉีดแบบเจ็ต
หัวฉีดเจ็ตครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้รุ่นนี้จะต้องธรรมดาจะต้องเปลี่ยนหัว
เปลี่ยนหัวใช่ครับ
อ๋อ
นะครับมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีรุ่นเล็กที่เราเอามาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น T10
ครับ
นะครับใส่สารเนี่ยได้8ลิตร
8 ลิตรนะครับ
นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เหมาะสมกับทาง
ทางพื้นบ้านเราแหละ
แม่ใช่ครับ
ทางบ้านเราทางเหมาะกับบ้านเราพืชข้าวพืชมันนะครับในระยะ5 เมตร
สามารถตั้งได้ครับพี่
อ๋อ
ระยะแจ้งเตือนเนี่ยอยู่ที่20 เมตร
อ๋อครับ
นะครับแต่ระยะการ แจ้งชนเนี่ยนะครับตั้งได้อยู่ที่5 เมตรนะครับในระยะ 5 เมตรเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาบินเข้าไปถึงต้นไม้หรือว่าสิ่งกีดขวางนะครับเขาจะหยุดการทำงานทันที
ครับผม ครับ อ๋อนะครับแต่ว่าเพราะฉะนั้นเห็นว่าไม่ต้องกลัวชนนะครับ
ใช่ครับ ปรับได้ที่รีโมททันทีนะฮะก็อันนี้คือจุดดีของเขานะครับ
ครับผม ครับจุดเด่นนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมี
แล้วจะมีกล้องหน้ากล้องหลัง
ครับ
นะครับสามารถดูได้จากที่รีโมทเหมือนกัน
อ่า
นะครับ เวลาเราบินโดรนเนี่ยนะฮะ เราไม่สามารถที่จะมองที่ตัวโดรนอย่างเดียว
อ่า
เราต้องดูที่ กล้อง
ครับผม
นะครับในการบินแต่ละครั้งนะฮะเพราะว่าตัวรีโมทของเราเนี่ยนะครับสามารถควบคุมตัวโดรนเนี่ยนะครับระยะไกลสูงสุดในที่ถึง
2 กิโลเมตร
2 กิโลตามองเห็นไหมครับพี่
ไม่เห็นครับแค่100 เมตรตรงนี้ก็ลำบากแล้วครับ
<laughs> นะใครที่บอกว่าอุ้ยนาผมนี่10-20 ไร่นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะตัวนี้บินได้แน่นอน
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่นะครับตอนนี้ยังจ้างแรงงานในการ ฉีดพ่นอยู่
ครับผม
นะครับเพราะอีกสักพักหนึ่งคนที่ฉีดพ่นก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
มันหนักครับพี่
มันหนักหลังแล้วก็อาจจะโดนสารที่หลังเนาะที่ตัวนะครับอาจจะเกิดการแพ้
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด4มอเตอร์นะครับ4ใบพัด
4 ใบพัดครับ
นะครับ ก็นะครับการควบคุมนะครับต่างๆนะครับจะอยู่ที่รีโมททั้งหมดนะครับใครที่ชอบเล่นเกม
ก็
นะ ง่ายเลย
ง่ายนะครับเล่นโทรศัพท์ไม่ต้องเล่นเกมใครที่ชอบเขี่ยโทรศัพท์
นะครับ
นะครับ
นะฮะ
ได้เลยนะครับ
ครับผมอ่ะ
แล้วก็นี่ครับคุณปั๊มครับ
ครับพี่
นอกจากที่จะนี้แล้วนะครับ การทำงานนะครับมีโปรแกรมให้ใช้งานเลือกให้ใช้งานได้กี่โปรแกรมครับ
โหมดในการบินนะครับก็จะมีการบินแบบ แมนนวล
แมนนวลก็คือใช้มือบังคับตามใจ
มือบังคับ ใช่ครับ จะเร็วจะช้านะครับ อยู่ที่มือของเรานะครับ แล้วก็การพ่นก็จะปรับน้ำออกมากออกน้อยอยู่ที่มือของเราเลย
อยู่ที่มือกำหนด
ใช่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดก็จะเป็น
และ
โหมดกึ่ง
กึ่ง คือกึ่งอะไรครับ
อัตโนมัตินะฮะก็นะครับสามารถตั้งค่าน้ำความเร็วความสูง
ครับ
ในการบิน
ครับ
ล็อกความเร็วได้ล็อกค่าน้ำได้ความสูงล็อกได้
ครับ ครับ ครับ
แต่เราต้องดันที่จอยสติ๊กอยู่
ต้องใช้มือดัน stick จอยสติ๊กที่เดียว
ใช่ นะครับ และอีกหนึ่งโหมดเลยนะครับ เป็นโหมดอัตโนมัติ
อัตโนมัติคือโหมดแบบทำงานแบบ auto
ให้เขาบินเองครับ
ให้เขาบินเองทำงานเอง
ใช่นะครับ เราไม่ต้องมาควบคุมนะครับ เราปล่อยให้เขาทำงานเอง สมมติเราวาดแปลง10 ไร่
ครับ
วาดเสร็จปุ๊บตีแนว
ครับ
แล้วก็ใส่ค่าน้ำว่าจะพ่นไร่หนึ่งกี่ลิตร
ครับ
ความสูงเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่
ตั้งค่าไว้เลย
ตั้งค่าเสร็จสับปุ๊บสั่งบิน เขาก็จะทำงานเองครับ น้ำหมดตรงไหนครับ เขาจะจำจุดน้ำหมด
เรารอเติมน้ำอย่างเดียวที่ขึ้นที่มาลง
นะฮะ พอน้ำหมดปุ๊บเนี่ย เราสั่งให้เขากลับมาบ้าน มาเติมน้ำปุ๊บเราสั่งทำงานต่อ เขาจะกลับไปจุดที่น้ำหมดทันทีครับ
อ๋อเรียกว่าถ้าน้ำหมดเนี่ยเราสั่งให้อยู่กับที่ก็ได้หรือให้กลับมาที่ที่ลงที่ขึ้นเลยก็ได้
ใช่ครับ ไม่ต้องกลัวว่านะครับเขาจะลืมจุดที่น้ำหมดนะครับแต่ถ้าเป็นคนนี่ลืมครับพี่
ครับผม ตรงไหนเนาะต้องปักหมุดไว้เลยแหละต้องตั้ง
แล้วก็เป็นหัวฉีดแบบใหม่
ครับ
หัวฉีดแบบหัวเจ็ต
หัวเจ็ต
มันเป็นยังไงพี่หัวเจ็ตเนี่ย
สองหัวมันจะมีสองหัวด้านหลังเนาะใช่ไหมครับ
ครับผม
หัวเจ็ตก็เป็นยังไงก็คือ บอกจังไหนล่ะบ้านี้
หัวเจ็ตมันจะ
ก็คือ มันจะหมุน <laughs> หมุนติ้วติ้ว
<laughs> มันจะไม่ใช่หัวฉีดแบบนี้นะครับ
มันจะไม่ใช่หัวฉีดแบบนี้ครับ
หัวเจ็ตเนี่ยจะเป็นหัวนะครับเหวี่ยงน้ำ
เหวี่ยงน้ำ
นะครับเหวี่ยงน้ำออกด้านข้างนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับนะครับความละเอียดของละอองน้ำได้จากที่รีโมทไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดเหมือนรุ่นนี้นะครับ
อ่า
ปรับได้เลยที่รีโมทปรับได้ถึง5ระดับครับ
อ่า
จะมีหยาบหยาบมากละเอียดละเอียดมากอะไรพวกนี้ครับ
อ่าฮะ
สามารถเลือกได้เลยแล้วก็เขาก็จะปรับของเขาเองนะครับ อันนี้คือข้อดีที่ลูกค้าชอบ
อืมครับ อันนี้คือข้อดีดูหัวฉีดแบบเจ็ต
หัวฉีดเจ็ตครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้รุ่นนี้จะต้องธรรมดาจะต้องเปลี่ยนหัว
เปลี่ยนหัวใช่ครับ นะก็คือจุดเด่นของเขานะครับ ก็คือหัวเจ็ต
ครับผมและกล้อง
นะ กล้องจะเป็นกล้องเขาเรียกว่ากล้องอะไรนะ
มี กล้องโปโปแบบกว้างกว้างมองมุมกว้างได้นะครับ
กล้องโปโป มัน คล้ายๆกล้องถ่ายรูปนะครับ
แล้วก็จะเป็นแบบสวิปมีกล้องหน้าตัวเดียวนะครับแต่เป็นสวิปขึ้นลง ดูด้านล่างได้
ครับผม
ตัวนั้นก็จะ เหมาะกับมือโปร
ใช่ครับ
มือโปรนิดหนึ่งครับ
แล้วก็รุ่นใหญ่ขึ้นไปนะครับ รุ่นใหญ่ของเราเลยก็คือรุ่น T30 นะครับ
ที่ 30ครับ30 ลิตร
นะครับ รุ่นนี้ก็สำหรับมืออาชีพนะครับ
ครับผมมืออาชีพ
ใครที่ต้องการเอาไปรับจ้างเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานข้าวงานอ้อยงานมัน
นะครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเอาไปใช้งานนะฮะ
ใช่นะครับแต่ตัวนั้นก็จะเป็นหัวฉีดแบบธรรมดาอยู่นะครับถึง16 หัวฉีด
16 หัวใช่ครับ
16 หัวฉีดซึ่งทำงานสามารถทำงานได้แบบ รวดเร็วขึ้นได้ไวขึ้นนะครับทำงานได้ไวขึ้น นะครับ
ครับอันนี้ตำบลปราสาทเบงใช่ไหมครับท่านนายกนะครับก็วันนี้นะครับในนามของสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับก็ร่วมกับ บริษัทเกษตรรุ่งเรืองแทรกเตอร์แอนด์คอมไบน์นะครับสาขาสังขะก็วันนี้เรามาทำกิจกรรมนะครับเพื่อชุมชนนะครับเราเรียกว่ากิจกรรมภารกิจสร้างสุขนะครับซึ่ง เป็นกิจกรรมนะครับที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์ในพื้นที่เนาะแล้วก็มาช่วยเหลือเรื่องของสาธารณประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทาสีเทพื้นหรือว่ามอบอุปกรณ์การเรียนการศึกษาให้กับโรงเรียนนะครับซึ่งวันนี้เราจะ ทำรู้สึกเราจะมอบเป็นพื้นคอนกรีตนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับสำหรับเด็กเล่นด้วยแล้วก็เราก็จะมี กิจกรรมในงานนะครับเพื่อเป็นการร่วมสนุกนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อพี่น้องนะครับวันนี้ที่สละเวลาเกี่ยวข้าวนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็จะ นึกถึงเครื่องจักรเกษตรก็ให้นึกถึงคูโบต้านะครับแล้วก็ทางคูโบต้าเองเนี่ยเราก็ยืนยันนะครับว่าเราจะดูแลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งที่เป็นลูกค้าปัจจุบันและก็ลูกค้าในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำเรื่องของสาธารณประโยชน์เข้ามานะครับหรือว่าเรื่องของการมาอบรมนะครับหรือว่าแนะนำการใช้งานเครื่องจักรและก็การบำรุงรักษานะครับเครื่องจักรนะครับหลังการใช้งานนะครับก็นะครับยังไงนะครับก็ปีนี้นะครับข้าวก็ น่าจะผลผลิตนะครับเท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้ลดลงจากปีที่แล้วนะครับแล้วก็บ้านเราคิดว่าน้ำไม่น่าจะท่วมนะครับแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยนะครับก็หวังว่าราคาข้าวจะดีๆนะครับก็จะได้มีรายได้
วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับบริษัทสยามคูโบต้านะครับซึ่ง ได้นำสิ่งดีๆนะครับให้พี่น้องชาวบ้านปราสาทเบงทั้ง4หมู่นะครับบริษัทคูโบต้านะครับถือว่า ถ้าการตลาดแล้วนะครับผมถือว่าบ้านปราสาทเบงของเราทั้ง4หมู่นั้นนะครับ มีเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับเกือบทุกนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเองเนี่ยนะครับได้เคยใช้คูโบต้านะครับตั้งแต่ยังไม่มีรถขับนะครับสมัยแต่ก่อนไร่ละ101นะครับ คราดด้วยนะครับก็ประมาณ150-160 บาทนะครับก็ไปรับจ้างนะครับไถนาเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับได้พัฒนานะครับบริษัทสยามคูโบต้าเองได้พัฒนานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับจน มีนะครับมีรถขับนะครับแล้วก็มีโดรนนะครับที่ พี่น้องได้เห็นนะครับก็ถือว่า เป็นการคิดนะครับของบริษัทซึ่ง เป็นการดูแลพี่น้องนะครับเกษตรกรนะครับในพื้นที่นะครับถือว่าควบคู่กับพื้นที่ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาถึงแม้ว่าวันนี้นะครับจะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับอากาศครึ้มๆนะครับฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับเทวดาก็เป็นใจจังนะครับก็ต้องสู้กันไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 23 นะครับพรุ่งนี้ก็ 24 นะครับพายุน่าจะหมดในวันพรุ่งนี้นะครับก็คงจะตากข้าวกันได้ปกตินะครับวันนี้นะครับลานนะครับกีฬานะครับซึ่ง บริษัทสยามคูโบต้านะครับ ได้มาเทลานให้ศูนย์เด็กบ้านปราสาทเบงของเรานะครับก็เมื่อเช้าเข้ามานะครับก็เลยต้องขออภัยทางบริษัทด้วยนะครับที่ เปลี่ยนพื้นที่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมไปเอางบประมาณนะครับในเรื่องของเงินอุดหนุนเฉพาะกิจมาสร้างศูนย์เด็กนะครับก็จะอยู่ในผังตรงนั้นนะครับก็เลยให้ขยับนะครับอาจจะเสียเวลานิดหนึ่งต้องขออภัยทีมงานด้วยแล้วกันนะครับหลายๆอย่างครับที่ บริษัทคูโบต้าดูแลพี่น้องชาว ประเทศไทยนะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับก็จังหวัดสุรินทร์ก็ถือว่า เป็นพื้นที่ภาคการเกษตรซึ่งสมบูรณ์นะครับวันก่อนผม ได้เห็นบริษัทคูโบต้าที่กัมพูชานะครับก็ถือว่าตีตลาดได้อย่างมากในประเทศกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ ถึงแม้จะเบาบางตาไปนิดหนึ่งนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมคืนความสุขให้พี่น้องในพื้นที่ปราสาทเบงทั้ง4หมู่นะครับผมในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีตำบลกาบเชิงนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นลูกหลานคนปราสาทเบงโดยกำเนิดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่เล็งเห็นนะครับในชุมชนบ้านปราสาทเบงนะครับถ้ามีอะไรที่จะให้ผมนะครับได้ดูแลนะครับในพื้นที่นะครับก็ เข้าไปพบได้นะครับก็จะได้ดูแลสนับสนุนกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นบริษัทซึ่งดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอย่างดียิ่งนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับบัดนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดโครงการนะครับ คูโบต้าสร้างสุขนะครับร่วมกับชุมชนบ้านปราสาทเบงทั้ง4หมู่นะครับขอเปิดณบัดนี้นะครับขอบคุณครับ
หมู่หกอยู่ไหนหมู่หก หมู่หกยกมือหมู่หก
มีคนเดียวด้วย
มีกี่คนหมู่หกมีกี่คนเป็นผู้ชายด้วยหมู่หกมีกี่คน
ผู้ชายแม่ผู้ชาย
เตรียมตัวเตรียมตัว
พ่อบอกว่ายังไงก็เป็นของกูกูอยู่คนเดียว
เตรียม แล้วเอาเขาลงทะเบียนกี่คนหมู่หกลงทะเบียนกี่คน
ฮะ
หมู่หกลงทะเบียนกี่คนพ่อ
ไม่รู้ละกี่คนก็ไม่รู้แต่อยู่คนเดียวอ่ะวันนี้
หมู่หกผู้ชายนะครับเตรียมตัวเตรียมตัวโทษครับโทษครับคุณหมา
เพราะมันสวมมาด้วย
เตรียมตัวแสดงความดีใจให้หมู่14นะครับ
เอา แบบไหนของเจ้าเนี่ย
อ้าว โอ้ยเนาะ นายคำชูชุมกล้า เนี่ยเอา
โด
ตีลังกาเดี๋ยว
ด
ค่อยๆพ่อค่อยๆนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับ
นับสอง
สอง นับสองน้อยๆ
พอบอกกูล้มนี่กูคว้างด้วยรองเท้า
โอ้ โอ้
ตากล้องครับ
เสร็จหรือยังครับโอเคเดี๋ยวเชิญที่เต็นท์คุณพ่อเชิญที่เต็นท์ฝั่งนู้นนะครับถือไปที่เต็นท์ฝั่งนู้นได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ ผู้โชคดีท่านต่อไปครับ มาจากจังหวัด
เซเรน
สุรินทร์จริงๆพี่
มันบอกครับ
ไม่ตื่นเต้นเลยนะ
ไม่ตื่นเต้นครับ นะครับ
เป็นผู้หญิงครับ
เอาละอันนี้เหมาะสมเหมาะสม เป็น
นาง วารินแสนดีครับ
ว้า ขออนุญาตจำใสไว้ก่อนนะครับ จำใสไว้ค่อยจำทีหลัง นี้นะครับ ของเขาน่ะไม่ถูกด้วย
ฮะ
ไม่ถูก
อะไรวะ
แพงไง
แพงโอ้
นายแพงแก้วหอมครับว้าวโอ้ยแม่นนี่ แล้วก็นั่งเงียบเลยนะ
นั่งเงียบ
มองฝั่งนู้นครับ
พร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณครับ ไป เอาเดินเดินเดิน
เอาจวดจวดพี่น้องของจวดจวดเข้ามาเอาเข้าไม่เข้าไอ้น้ำผมมาจวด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 เข้าเส้นชัย
เดินเอา ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว เอา เข้าไปแล้ ว ไป ครับเอาดึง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 เอา
โอ้โห นำแล้วครับทางขวานำอีกตามเคย
เร็วดึงไปดึงไป
ทางมาเยอะ ครับ
เอ้ยไปแล้วโอ้โหโอ้ โอ้
จวดจวดอีกตามเคยจวดอีกตามเคยโอ้
ตัวอีกตามเคยครับ พร้อมแล้วไป
จวดจวดจวดอีกตาม
เอาไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้
เออเออ เออเอาอีกแล้ว
โอ้ยมันเป็นน้ำพื้นที่ของเขาขังอีหลีเนาะอยู่ไกล
เอาอีกแล้ว
เห็นว่าจะอยู่ไกลวัดกับเขาเซ็นไส้เอาเขาเซ็นไส้เอา
เอาอีกแล้วไป เอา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 แล้วเอาแล้วหมู่14ไปแล้ว เอา
ปฏิหารย์มีจริง
เอาแล้ว
ชนะครั้งแรกก็คือเป็นแชมป์เลย
โอ้โห
โอ้ยผมได้เสียรถแทรกเตอร์พี่ดาวจอย ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่จ่ายตังค์
ไม่ใช่ใช่ไหม
ให้แกเตรียมคนค้ำประกันด้วย
เอาเหรอ <laughs> หนักกว่าจ่ายตังค์อีกนะ อ่ะตากล้องครับ
เสร็จหรือยังครับโอเคเดี๋ยวเชิญที่เต็นท์คุณพ่อเชิญที่เต็นท์ฝั่งนู้นครับเยี่ยมเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะที่จริงแต่เราได้ที่สอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เพิ่งมาจากช่องจอมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยวเรียบร้อยครับพร้อมกล่องผมเองตกลงกันดีๆนะครับรางวัลที่หนึ่งนะ
คุณบิ๊กอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอถ่ายรูปรวม
อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ด้วยนะครับ หนึ่งนะครับทีมหมู่14นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
หมู่6กับ19อยู่ไหนครับ
ต่อไปหมู่ที่3ได้แก่หมู่อะไรครับทีมหมู่
หมู่15ใช่ไหม
15 ทีมหมู่ 15ทีมหมู่เยอะที่สุดได้ที่เยอะที่สุดด้วย
ผมจำหมู่ไม่ได้
แล้ววัน แล้วกว้าง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง1 2 3คนหนึ่งถอดแมสคนหนึ่งไม่ถอดแมสถ้าใส่ก็ใส่ให้หมดถ้าถอดก็ถอดให้หมด
ถอดเลยครับ
เอาใส่แมสใส่แมสเลยครับคุณแม่เดี๋ยวใส่แมสขอลูกใส่แมสก่อนนิดนึง คุณว่าใส่แมสเลยครับโอเคนะครับ หนึ่งสอง
เรียกว่าได้ ให้กับชุมชนบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่มากนะครับ ก็ขอให้ได้ช่วย น้องๆหนูๆหมู่บ้านนะครับแต่ก็ ดีใจนะครับที่ เป็นสถานที่แรกๆเลยครับต้นๆที่มีความร่วมมืออย่างนี้ผมไปหลายที่มากนะครับ บางที่ก็เงียบ
เฮ้ยผมมองเห็นครับมา ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวท้ายนี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละมาร่วมกิจกรรมกับเรา